สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V สอง นะครับก็มาเที่ยวฝายน้ำล้นใกล้บ้านนะพา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศเนาะเออ ที่ณจุดลอยกระทงนะเออพา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศนะเออบอกไว้ก่อนนะคลิปนี้ไม่มีสาระคนดูก็ไม่ได้อะไรนะ คนดูได้บรรยากาศนะครับ เออเดี๋ยวไอ้นั่นก็มาคอมเมนต์อีกคนดูได้อะไรจากคลิปนี้นะบอกไว้ก่อนคนดูได้บรรยากาศเออ แต่ว่าถ่ายถามว่าที่ถ่ายมองอะไรไม่เห็นนะเออมาเช้าเกินนะ ไม่ใช่มาเช้าเกินหรอกพระอาทิตย์มันยังไม่ขึ้นนะ เนี่ยมันหกโมงจะครึ่งเยอะเนี่ยนะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ เนี่ยมีแต่แสงแค่นี้เองอ่ะเออ นะ เพราะมันหน้าหนาวไงพระอาทิตย์มันเลยยังไม่ขึ้นลองไปหน้าฝนดิขึ้นอย่างไวอ่ะนะ ผมก็พยายามแพนกล้องมาทางนี้นะเพราะทางนี้มันมีแสงนะ นะหน้าหนาวนี่คือพระอาทิตย์ เอ่อ เขาเรียกไง เอ่อ ขึ้นช้า ลงเร็วนะครับนะ พระอาทิตย์ขึ้นก็ขึ้นช้าลงก็ลงเร็วๆนะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นเร็ว ลงช้านะครับ เพราะมันเคยมีอยู่ปีหนึ่งปีไหนปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนไม่รู้นะ ทุ่มมึงทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่มืดเลย เอฟ ซี นะ ผมก็เห็นคนดังอะไรโอ้ยก็ถ่ายกันต่างๆนานานะ ทุ่มหนึ่งแล้วแต่ไม่มืดเลยนะ นี่ก็มีหมอกนะมีหมอกตามพุ่มไม้อะไรต่างๆเนาะ นะครับ อากาศก็หนาวเย็นนะ อันนี้ก็อยู่ที่สิบเจ็ดองศานะ อยู่ที่สิบเจ็ดองศาหนาว มันก็หนาวหน่อยๆแต่มันรู้สึกเย็นมากกว่านะครับ อากาศหนาวเย็นนี่ก็จะอยู่กับเราไปจนถึงกลางเดือนกุมภานะกลางเดือนหน้านะครับ แต่หลังจากกุมภาก็ไม่รู้จะร้อนตอนไหนนะเออ ผมว่าถ้าแบบถ้าอยู่ถึงกลางเดือนกุมภาปั๊บไปหลังหลังกุมภานี่คือร้อนเลยเนี่ยโอ้ย ผมว่าคนไม่สบายกันเป็นแถวอ่ะนะ ถ้าถ้าแบบว่าเออ กลางกุมภามันมันหยุดหนาว พอเริ่มมีนามันเริ่มร้อนอย่างเงี้ยเออเนี่ยโอเคอยู่คนเราคนมีเวลาปรับ ปรับตัวได้ตั้งครึ่งเดือน นะ แต่ว่าปีที่แล้วนี่ที่ว่า อากาศร้อนจัดๆร้อนมากๆเลยนี่คือเออ ยังไงอะ ปกติอะ อย่างปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยผมไม่ได้บ้านเพื่อนใช่ไหมตอนใกล้ๆค่ำจนเล่นมาจนค่ำอ่ะ ไปเล่นทุกวันเราก็รู้เนาะ ช่วงเอ่อ มันก็อากาศเย็นๆอากาศปกตินะแต่พอเข้ามีนาปั๊บ ร้อนเลยนะ เอฟ ซี ก็ลองคิดดูว่าร้อนไม่ร้อนอ่ะ ผมไปเล่นบ้านเพื่อนอ่ะ ปกติผมจะเข้าไปเล่นบ้านเพื่อนห้าโมงเย็นใช่ไหมอ่า แต่ว่าเนี่ยผมไปหกโมงเย็นเพราะอะไรแม่งร้อน ร้อนจัดๆเลยนะ ร้อนแบบโคตรพ่อโคตรแม่ร้อนอ่ะนะ แล้วยิ่งมาปีที่แล้วเนี่ยปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย นี่จะพูดเลย ร้อนชิบหายนะ ร้อน พูดไม่ถูก เอฟ ซี รู้แต่มันร้อนมากนะ แต่ปีนี้ไม่รู้นะ แต่ตามที่ ดูจากข่าวอะไร เขาก็บอกว่าปีนี้ ไม่ร้อนเท่าปีที่แล้วหรอกนะ อาจจะร้อนเท่ากับปี หกหกหกห้าหรือเปล่านะไม่ร้อนเท่าปีหก ไม่ร้อนเท่าปีหกเจ็ดปีที่แล้วหรอกนะ ปีที่แล้วมันก็ร้อนมากร้อนเกินไปนะ โอ้ นิ้วชา เอฟ ซี กระดูกชา ถือกล้องเอียงไปเอียงมาขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ที่ถือเรามือเรามันโดนลมโดนอากาศตลอดไงอยู่ในที่โล่งแจ้งมันก็ชาเนาะเออ โอ้ครับ เอฟ ซี ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมถือกล้องไม่ไหวแล้วนะสลับมือก็แล้วนะ กล้องมันก็โทรศัพท์ก็ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดนี่แหละนะ กระดูกชาถ้าเนื้อมันชาน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกมันทนได้นะ อันนี้มันกระดูกชาดินะ ถือกล้องไม่ไหวแล้ว เอฟ ซี นะเพราะผมปืนถ่ายต่อเนี่ยผมโดนด่าแน่เลยนะครับนะ ครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V สอง ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ